มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีระยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัย ตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กก่าจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรก ตอนที่ 23 ความเดิมตอนที่แล้วที่ขุมนรกฝึกขับรถ ซึ่งเป็นขุมนรกบริวารที่สร้างขึ้นใหม่ เมื่อมนุษย์มีรถยนต์ใช้ โทษก็คือการขับรถโดยประมาท ทำให้คนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ สมเด็จพระจี้ฮุก ได้พากายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็ง ไปดูขุมนรกอมลูกหนามกระสุนเหล็ก เป็นขุมนรกบริวารที่อยู่ในการปกครองของศาลาว่าการตาปนะมหานรกที่ 6 ที่ขุมนรกนี้ ลงโทษโดยการเอาลูกเหล็ก ที่มีหนามเหล็กอันแหลมคม ที่มีขนาดใหญ่เท่ากำมือคน จับยัดใส่ปากวิญญาณบาป ที่ใช้ปากไปในทางที่ผิด
เมื่อตอนที่ดิฉันมีชีวิตอยู่บนโลก ดิฉันเป็นคนพูดคุยเก่ง แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ดี คำพูดของดิฉัน ไม่เพียงแต่ไพเราะอ่อนหวานชวนฟังเท่านั้น แต่ก็ยังทำให้ผู้ฟังต้องหลงไหล เมื่อได้เห็นหน้าค่าตาของดิฉันด้วย เพราะดิฉันเป็นคนสวย เซ็กซี่ กริยามารยาทก็งดงาม ถึงแม้จะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ชายมาติดพันมาขอความรักจากดิฉัน มีผู้ชายคนหนึ่งมาหลงรักดิฉัน ดิฉันก็อยากจะปฏิเสธไปเหมือนรายอื่นๆ แต่ความที่เขามีฐานะร่ำรวย จึงทำให้ดิฉันปฏิเสธเขาไม่ลง และบอกไปว่า ดิฉันไม่เคยมีความสุขกับสามี และหวังที่จะได้รับความสุขจากเขา แล้วดิฉันกับเขาก็ได้เสียกัน ดิฉันยังคงใช้เสน่ห์และคำพูดอันอ่อนหวานที่เคลือบแฝงไว้ด้วยยาพิษ หลอกเอาทรัพย์สินเงินทองของเขาถ่ายเทมาเป็นของดิฉัน แต่พอเขาเหลือแต่ตัว ธาตุแท้นางปีศาจของดิฉันก็ปรากฏ ดิฉันใช้วาจาเชื่อเฉือนเสียดสีทิ่มแทงจิตใจเขา จนเขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจ แล้วก็ได้รับความอับอายขายหน้า ความเสียใจ ความคับแค้นใจ ทำให้เขาถึงกับฆ่าตัวตายไป ดวงวิญญาณเต็มไปด้วยความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทของเขา ได้เดินทางมาสู่ยมโลก แล้วก็นำเรื่องขึ้นฟ้องต่อองค์พญายม และด้วยความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในใจ ทำให้วิญญาณของเขากลับมาวนเวียนติดตามรังควานหลอกหลอน จนดิฉันเป็นโรคประสาทไม่เป็นอันกินอันนอน เพราะต้องคอยแต่หวาดผวาอยู่ตลอด สุขภาพเสื่อมโทรมจนล้มป่วยกระเสาะกระแสะ และดิฉันก็ตายในที่สุด เมื่อวิญญาณของดิฉันมาถึงยมโลก ดิฉันต้องเผชิญหน้ากับเขาที่ขุมนรกผู้ตายก่อนกำหนด เขาถูกลงโทษฐานเป็นชู้กับหญิงที่มีสามีแล้ว ส่วนตัวดิฉันถูกพิพากษาตัดสินลงโทษจากศาลาว่าการพญายมหลายแห่ง จนมาถึงศาลาว่าการตาปนะมหานรกที่6และให้มารับโทษที่ขุมนรกอมลูกน้ำกระสุนเหล็กนี้
แล้วรู้หรือยังว่าเพราะอะไรถึงต้องมารับโทษที่นี่
ก็เพราะปากนะสิเจ้าคะ ปากที่พูดให้คนอื่นลุ่มหลง ปากที่พูดให้คนอื่นเสียหาย ปากที่พูดทำร้ายจิตใจคนอื่น ดิฉันจึงถูกลูกหนามเหล็กยัดปาก ให้หมดโอกาสที่จะใช้ปากชั่วๆได้อีกต่อไป ซึ่งมันเจ็บมันปวดมันทรมาน จนพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเจ้าค่ะ
มันก็สาสมแล้วกับกรรมที่เจ้าก่อ
ถึงตาเจ้าแล้วเจ้าวิญญาณบาปตนที่สอง เล่าเรื่องของเจ้าให้ฟังบ้างสิ <laughs> เรื่องของกระผมล่ะครับ เมื่อชาติก่อนเป็นอย่างนี้นะครับ กระผมเป็นคนหนักไม่เอาเบาไม่สู้ ชอบมั่วสุมกับเพื่อนที่นิสัยเหมือนกัน เสพยาเสพติด เริ่มด้วยกัญชา ต่อมาก็เฮโรอีนแล้วก็มอร์ฟีน เที่ยวขโมยเงินพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะไปซื้อยานรกพวกนี้ พ่อแม่ทนไม่ไหวพี่น้องเอื้อมระอาท้ายที่สุดก็ถูกไล่ออกจากบ้าน ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนจรจัด ค่ำที่ไหนก็นอนตรงนั้น แล้วก็เที่ยวลักเที่ยวขโมย พอจะได้เงินเล็กๆน้อยๆก็เอาไปซื้อยาเสพหมด พอหาเงินไม่ได้ ไม่มียาเสพกระผมก็หลงแดงตาย ตายแล้วก็คิดว่าจะสบาย กลับยิ่งทุกข์กว่าเก่าซ้ำยังมากขึ้นด้วย เพราะที่นี่ไม่มียาให้เสพเลย เกิดอาการเสี้ยนอยากยาขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็มีแต่ลูกหนามเหล็กเนี่ยให้อมแก้หายอยาก แล้วไอ้ลูกหนามเหล็กมันช่วยให้หายอยากได้ไหมล่ะ ก็พอถูถูไถๆไปได้ละครับ คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะใช้แทนกันได้ ข้าก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะ โทษฐานติดยาเสพติด ทางการยมโลกจะลงโทษหนัก และก็นานมาก เพราะถ้าพิษของยาเสพติดยังไม่หมด ก็จะปล่อยให้ร่างวิญญาณไปสู่การเวียนเกิดไม่ได้ บางพวกโทษหนัก ถึงกับต้องส่งลงไปอยู่อเวจีมหานรก ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกต่อไป อ้าว เจ้าลำดับที่สามเล่าไปสิ ว่าไปยังไงมายังไง แล้วทำอีท่าไหนถึงได้มาอยู่กับข้าที่นี่
ที่มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพราะดิฉันรักท่านเจ้าขุมนรกหรอกนะเจ้าค่ะ แต่เป็นเพราะดิฉันปากไม่ดี ดิฉันน่ะก็พอมีการศึกษาพอสมควร ชอบอ่านหนังสือประเภทคำพังเพย สุภาษิต ร้อยกรอง และจะเอาคำจากหนังสือพวกนี้มาพูดโต้ตอบกับเพื่อนๆเสมอ แต่เป็นในแบบที่ดัดแปลงแก้ความหมาย แล้วใช้กล่าวหาใส่ร้าย หรือเสียดสีทิ่มแทงจิตใจ ความผิดที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ กลับให้โทษรุนแรงอย่างไม่คาดคิด เพราะได้เอาเนื้อหาคำสอนดีๆในคำพังเพย สุภาษิต และร้อยกรองที่อ่าน ไปบิดเบือนในทางเสียหายๆ ถือเป็นวลีทุจริต จึงต้องถูกดัดสันดาน ด้วยการอมลูกหนามเหล็กนี่แหละเจ้าค่ะ
<laughs> สมควรอย่างยิ่งแล้ว ที่เจ้าถูกดัดสันดานโดยวิธีนี้ <laughs> อ้าว วิญญาณตนต่อไป เล่าเรื่องของเจ้ามาสิ
ดิฉันเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ค่ะ คิดดอกเบี้ยไม่แพงแค่20%ต่อวัน กู้แล้วไม่ส่งดอกไม่คืนต้น ดิฉันจะส่งลูกน้องไปหาพร้อมอาวุธครบมือ ถ้าไม่มีให้ก็ตายสถานเดียว แล้วดิฉันก็ถูกองค์พญายมตัดสินให้มารับโทษที่นี่ ในโทษฐานที่ขูดเลือดกับปู สูบเลือดกินเนื้อคน ใจดำอำมหิต หาประโยชน์บนความทุกข์ยากของคน ดิฉันผิดไปแล้วค่ะท่าน ท่านจะขุมนรก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ดิฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกเลย ได้โปรดลดโทษลงให้ดิฉันบ้างเถอะค่ะสักนิดหนึ่งก็ยังดี
<laughs> มาคิดได้เอาตอนนี้ มันก็สายไปแล้ว
หมดเวลาสำหรับที่นี่แล้ว อาตมาจะต้องพาศิษย์ไปชมขุมนรกอื่นอีก ขอขอบใจท่านเจ้าขุมนรกและคณะยมเทพที่ให้การต้อนรับอาตมากับศิษย์เป็นอย่างดี อาตมาขอลาก่อน
กระผมขอขอบพระทัยท่านเจ้าขุมนรกและคณะยมเทพทุกท่าน ที่ประทานความสะดวกทุกประการ ตลอดจนให้ข้อเตือนใจเตือนสติ ที่เป็นประโยชน์แก่ชาวโลก กระผมขอกราบลาขอรับ
เอียเซง
ขอรับ
เรามาถึงแล้ว
ขอรับ
ลืมตาแล้วลงจากฐานบัว
ขอรับกระผม ที่นี่เงียบจังเลยขอรับ ไม่มีเสียงของพวกวิญญาณบาปที่ได้รับการลงโทษร้องไห้ได้ยินเลยขอรับ
ข้าจะพาเจ้าเข้าไปดูขุมนรกปลิงตั๊กแตน ที่ขุมนรกนี้ มีการลงโทษทรมาน พวกวิญญาณบาป ให้เจ็บปวดทรมานอย่างช้าๆจึงมีแต่เสียงร้องโอดโอยเบาๆ
พระอาจารย์ขอรับ กระผมเห็นนักการยมบาลเดินคุมวิญญาณบาปอยู่ข้างหน้าขอรับ
ก็ไปขุมนรกปลิงตั๊กแตนนี่แหละ เราเดินตามพวกเขาไปเถอะ
ขอรับพระอาจารย์ ขอกราบถวายท่านเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพทุกท่านขอรับ วันนี้สมเด็จพระจี้ฮุก องค์พระอาจารย์กับกระผมเอี้ยเซี่ยงเซงมาเยือนและขอเข้าชมขุมนรกอันทรงเกียรติแห่งนี้ ขอได้โปรดอนุญาตด้วยขอรับ
ลุกขึ้นเถอะท่านเอียเสียงเซง และเชิญทำตัวตามสบาย ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับท่านทั้งสองในครั้งนี้ การมาเยือนของท่านเท่ากับเปิดโอกาสให้ข้าได้มีส่วนร่วมรับใช้งานอันศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ ขอเชิญท่านทั้งสองเข้ายังด้านในเลยเชิญเชิญ
ภายในบริเวณขุมนรกทั้งหมด ขึงปูลาดลวดหนามไว้บนพื้นดินตลอด ทำไว้เป็นสองชั้น เกิดเป็นช่องว่างสูงเพียงให้คนคลานเข้าไปได้ ชั้นล่างที่เสมอดิน มีน้ำขังปริ่มปลายหนาม พวกวิญญาณบาปเคลื่อนไหวในลักษณะยืนไม่ได้ ได้แต่พากันคลานรุดหน้าไป ถ้าเงยหน้าขึ้นหรือผงกหัวขึ้น ก็จะถูกหนามแหลมของลวดชั้นบนขีดข่วน ทิ่มตาจนเลือดไหลกระเซ็น และร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ถูกลวดหนามเกี่ยวขาดวิ่นไม่มีชิ้นดี นอกจากนั้นก็ยังมีสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่อยู่ในน้ำขังขึ้นเกาะติดอยู่บนร่างของวิญญาณบาปด้วย
ท่านเจ้าขุมนรกขอรับ มีตัวอะไรเกาะบนร่างวิญญาณบาปที่กำลังถูกทำโทษขอรับ
มีอยู่ด้วยกันสองชนิด ชนิดแรกคือตั๊กแตน ชนิดที่สองคือปลิง เจ้าสัตว์สองชนิดนี้ ชอบกินมันสมองกับเลือดของพวกวิญญาณบาปเป็นอาหาร
ฮะตั๊กแตนกับปลิงกินมันสมองกับเลือดเป็นอาหารเหรอขอรับ
ใช
เราเข้าไปดูกัน
่
เออ
ใกล้ๆไหม
ก็
จะได้เห็นชัดๆ
มันจะดีเหรอครับพระอาจารย์
ดีสิ ไป
ขอรับ
เห็นชัดหรือยังเอี้ยเซง
เฮ้ย ที่ร่างวิญญาณบาปมีแต่ปลิงเกาะเต็มไปหมดเลย ส่วนบนหัวก็มีตั๊กแตนไต่กันโยเยี่ยเต็มไปหมด เหมือนพวกมันกำลังกินอะไรกันอยู่นะครับ
ปลิงเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
โอ้ย
ไม่มีกระดูกสันหลังตัวจึงยืดหดได้ ปกติก็อยู่ในน้ำจะขึ้นมาก็ตอนที่เกาะติดตัวสัตว์ หรือคนเพื่อดูดเลือดกิน ปลิงมีสองปาก อยู่ที่หัวกับที่ท้าย มีพลังยึดเกาะที่เหนียวมาก และถ้าโดนมันเกาะแล้ว อย่าหวังเลยว่าที่จะดึงมันหลุด แล้วปลิงที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นปลิงของยมโลก พอเกาะหมับ ก็หมดทางแก้ไข ต้องปล่อยให้มันดูดเลือดจนหมดตัวนั่นแหละถึงจะยอมคลาย ส่วนตั๊กแตนนั้น พวกทำไร่ไถนาต่างรู้จักมันดี ถ้ามันพาฝูงลงแปลงข้าวหรือว่าแปลงพืชผลใดๆ ข้าวหรือพืชผลนั้นก็จะหายวับ ไปภายในพริบตา ตั๊กแตนที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นตั๊กแตนบนยมโลก พวกมันจะใช้ปากอันแหลมคมเจาะเข้าไปที่หัวกะโหลก แล้วก็ดูดกินมันสมองของพวกวิญญาณบาป อย่างที่เห็นอยู่นั้นและกินอย่างอร็ดอร่อย
สัตว์ทั้งสองชนิดนี้ ยมโลกให้เกิดมา เพื่อปฏิบัติหน้าที่ลงโทษพวกร่างวิญญาณบาป โดยเฉพาะปลิงกินเลือดแดง ส่วนตั๊กแตนกินสมอง ที่เป็นของเหลวสีขาวเหมือนกับไขมันที่อยู่ในรวงข้าว
โอ้ยทั้งน่ากลัวทั้งน่าสยดสยองเลยครับ โอ้ยดูสิกระผมขนลุกชันทั้งตัวเลยครับ
จะต้องกลัวทำไม
ก็อยากแหยง
ในเมื่อข้ากับเจ้าไม่ใช่พวกวิญญาณบาป
ท่านทั้งสองโปรดรอตรงนี้ก่อน ข้าจะไปสั่งให้ยมเทพนำร่างวิญญาณที่ถูกลงโทษออกมาเล่าเรื่องแต่หนหลังให้ท่านฟัง
ขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกที่ให้ความสะดวก แต่กระผมขอความกรุณาช่วยเอาปลิงเอาตั๊กแตนออกจากร่างวิญญาณบาปให้หมดก่อนนะขอรับ
<laughs> ไม่ต้องกังวล ข้าจะจัดการให้ตามที่ท่านเอียเซียงเซ็งต้องการ เอา เจ้าวิญญาณบาปที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ คือสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก ส่วนอีกท่าน คือท่านเอียเซียงเซ็งแห่งศาลาเสียเฮียงตึง ทั้งสองลงมาเยือนยมโลก เพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงไปจัดทำหนังสือธรรมะเพื่อเตือนสติมนุษย์ ขอให้พวกเจ้า จงเล่าไปตามความเป็นจริงด้วย
ขณะที่มีชีวิต กระผมรับใจการเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดี แล้วก็รับสินบน ตัดสินคดีอย่างไม่มีความยุติธรรม ผู้มีความผิดต้องโทษ บริสุทธิ์ต้องติดคุก ละเมิดจรรยาบรรณ แล้วก็สัตยธรรมของความเป็นข้าราชการตุลาการ ทำให้สถาบันศาลได้รับการดูหมิ่นเหยียดหยาม แต่กระผมก็ไม่เคยสนใจ และถึงจะมีใครพูดให้ได้ยินอยู่เสมอว่า ผู้พิพากษา ที่ไม่มีความเที่ยงตรงยุติธรรม บิดเบือนการตัดสินคดีเพราะว่าเห็นแก่เงิน ตายแล้วกรรมจะตามสนองกระผมก็ไม่กลัว ก็เพราะว่าไม่เคยเชื่อว่านรกสวรรค์ จะมีจริง แต่ หลังจากที่กระผมตายคือเดทนี่นะ ถูกทางการยมโลกก็ได้ควบคุมตัวไปตรวจสอบพิสูจน์ที่กระจกส่องกรรม กระผมก็แปลกกระจกก็ส่องกรรมได้ ภาพเหตุการณ์ประกอบกรรมชั่วของกระผม ก็ปรากฏให้เห็นเป็นฉากฉากฉากเป็นฉาก ละเอียดตลอด การกระทำเหมือนกับว่าเราดูภาพยนตร์ กระผมถูกส่งไปรับกรรมทรมาน ที่ขุมนรกอาจม พ้นกำหนดโทษก็ถูกส่งมาดำเนินคดีต่อที่ ศาลาว่าการตาปนะมหานรกที่6องค์พญายมก็ชี้หน้าว่ากระผมเป็นผู้พิพากษา ก็ไม่เคยมีใครใช้ชี้หน้ามาที่นี่โดด เป็นผู้รู้กฎหมายแล้วก็เป็นผู้มีอำนาจดำเนินคดีได้ตามกฎหมาย แต่กลับเป็นผู้กระทำผิดซะเองเอาไปความผิดขั้นร้ายแรง ต้องถูกลงโทษอย่างหนัก แล้วกระผมก็ถูกมารับโทษทรมานอยู่ในขุมนรกปลิง ตะกแตน ถ้าอยู่บนโน้นผมทอดกินแต่วันนี้มันเล่นงานผมทุกวันก็ผมต้องคืบคลานอยู่ในปลัก ล้อมลวดหนามแล้วก็ลวดหนามก็ทิ่มแทงแทงตรงนี้แทงตรงนี้แทงตรงนี้ถูกปลิงมันดูดเลือดอีกต่างหาก อยู่ข้างบนแล้วก็ดูดเลือดเข้า มาข้างล่างปลิงดูดเลือดผม ทุกวันเลยก็ผมต้องคืบคลานเหนื่อยในปลักที่ล้อมลวดหนามน้ำก็ทิ่มน้ำก็แทง เจ้าตะกแตนก็เจาะไขที่สมองผมเนี่ยนะมันกินสมองเจ็บปวดทั่วทั้งตัวแทบจะขาดใจ เป็นทุกข์ทรมานที่ร้องขอความปราณีจากใครได้ไม่ได้เลยไม่ได้จริงๆครับ
ไอ้เจ้าวิญญาณบาปตลกนักนะ แล้วมันสมควรแก่กรรมชั่วของเจ้าไหม
ก็
ฮะ
โอ้ยสมควรแล้วครับ <laughs> กระผมเลว กระผมชั่ว อ๋อกระผมมันไม่ดีเองเกิดชาติหน้าฉันใดกระผมจะไม่ทำอะไรชั่วๆอย่างนี้อีกแล้ว
เอาไว้เกิดได้เมื่อไร แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีกันแล้วกันเอา วิญญาณบาปตนต่อไป เล่าเรื่องของเจ้ามาสิ
ในอดีตกระผมเป็นคนร่างกายกำยำสูงใหญ่แข็งแรงล่ำสัน จึงได้แต่งตั้งตัวเองเป็นนักเลงเจ้าถิ่นคุ้มบ่อนการพนันบ้าง คุ้มซ่องโสเภณีบ้าง โดยเรียกเก็บค่าคุ้มครอง กระผมมีความสุขสำราญอยู่กับการกินดื่มเที่ยวเตร่ ตามใจตัวเองในทุกอย่าง แต่ไม่เคยรู้เลยว่าตายแล้วจะต้องตกนรกและมารับโทษที่ขุมนรกปลิงตั๊กแตนนี่
เรื่องของเจ้าไม่ได้มีแค่นี้ข้ารู้ เล่ามาให้หมด แล้วก็ต้องเป็นความจริงด้วยนะ ไม่งั้นโทษหนัก
ขอรับ กระผมจะเล่าต่อขอรับ ความที่กระผมเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว้างขวางในหมู่อันธพาลมีลูกน้องเป็นร้อยให้ใช้ไหว้วานกระผมจึงไม่เคยคิดจะใช้แรงงานหรือมันสมองทำอาชีพอื่นเพราะว่ามันหากินอย่างนี้สะดวกดีสบายและใช้สอยไม่ขาดมือได้ด้วย แต่ถ้าเงินหมดเมื่อไหร่ ก็จะใช้ความเป็นนักเลงไปข่มขู่กรรโชกเรียกค่าคุ้มครองจากร้านค้าต่างๆและทำอย่างนี้มาตลอดชีวิตจนกระทั่งตายครับ
มีสมองก็ไม่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ มีมือก็คอยแบรับเงินเรียกค่าคุ้มครอง รีดเนื้อเถือหนังเอากับพ่อค้าแม่ขาย เสียชาติเกิดจริงๆไอ้คนพวกนี้ สมควรแล้วที่มาอยู่กับข้า จะให้ปลิงดูดเลือดและให้ตั๊กแตนเจาะใช้กินสมองมันซะให้สะใจจริงๆ
คนที่ไม่ประกอบอาชีพสุจริต ใช้มืออุบาทและปากชั่วๆเป็นเครื่องมือรีดไถจากหยาดเหงื่อแรงงานของคนอื่น ไม่มีคุณธรรม ทำทุกอย่างเพียงเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนต้องการ ล้วนแต่จะต้องมารับโทษที่ขุมนรกปลิงและตั๊กแตน เอี้ยเซง
ขอรับพระอาจารย์
เราก็เตรียมตัวกลับกันได้แล้ว
ครับ กระผมขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกพร้อมคณะยมเทพทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับกระผมและพระอาจารย์เป็นอย่างดี ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องกลับแล้วกระผมจึงขอกราบลาทุกท่านขอรับ
ยมเทพทั้งหลายตั้งแถวส่งเสด็จ
โลกสับสน ชีวิตคนไม่ยืนยาว คลื่นลมหนาว ฝนปรอยปรอยพลอยหนาวสั่น คนที่รักจากไปใจโศกสัน เรียกในฝันไม่มีวันได้กลับมา วันนี้เมื่อตอนเที่ยง นายบุญตัก แซ่อึ้ง สามีของนางแชดวงแซ่ไหน ศิษย์หญิงของศาลาเสี่ยเฮียงตึง ได้ลาจากโลกมนุษย์ไปแล้ว ทำให้ข้ารู้สึกว่าชีวิตของคนนั้น ช่างสั้นเหลือเกิน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะต้องยึดถือเรื่องต่างๆเป็นอารมณ์ทำไมกัน มนุษย์ เมื่อยังมีลมหายใจอยู่ คิดและทำอะไรได้สารพัด แต่พอหมดลมหายใจเมื่อใด ทุกอย่างก็สิ้นสูญ ทรัพย์สินเงินทอง ลูกหลานไม่รู้อยู่ไหน อาศัยอยู่บ้านได้ไม่นานเท่าไหร่ และก็ต้องถูกลูกหลานเอาไปฝังอยู่ในป่า ตามชายเขานอกเขตเมือง จงคิดดูให้ดีเถอะ ว่าคนเราเมื่อตายแล้วจะเอาอะไรติดตัวไปได้บ้าง
พระอาจารย์พอจะทราบไหมขอรับ ว่าหลังจากนายบุญตักตายแล้ววิญญาณจะไปอยู่ที่ไหนขอรับ
ไปที่เวิ้งว้างกว้างไกลสุดไพศาล ตลอดกาลวันเวลาอันยาวนาน นั่นคือสถานที่ไปของมนุษย์ภายหลังความตาย
มนุษย์รู้แต่เพียงว่าเมื่อตายแล้ววิญญาณต้องไปสู่ยมโลก แต่ไม่รู้ว่าสภาวะหลังความตายเป็นยังไงขอรับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดี อ้าว เจ้าขึ้นนั่งบนฐานบัว ข้าจะพาไปดูให้เห็นจริง
กระผมขึ้นนั่งเรียบร้อยแล้วขอรับพระอาจารย์
งั้นเราไปกันเลย
ขอรับ
ถึงแล้วเอเซง
ขอรับ
ลืมตาแล้วนะ
ลืมแล้วขอรับ
อ่ะลงจากฐานบัวกัน
ขอรับกระผม เอ๊ะ นี่มันบ้านนายบุญตักนี่ขอรับ กระผมเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองขอรับ
อ้าวก็ใช่นะสิ เราต้องตั้งต้นจากที่นี่ก่อน นั่น ศพนายบุญตักนอนอยู่บนเตียง แล้วที่นั่งอยู่ข้างหน้านั่นก็เป็นศิษย์ศาลาเสี่ยเฮี้ยงตึง กำลังเตรียมจะสวดมนต์ลูกชายหญิงของนายบุญตักอยู่กันครบ แต่ละคนหน้าตาเศร้าโศก
พระอาจารย์ขอรับ ทำไมเราถึงเห็นแต่สังขารไม่เห็นร่างวิญญาณแล้วขอรับ
งั้นเจ้ารีบขึ้นนั่งฐานบัว เราจะเดินทางกันเลย
เราจะไปไหนกันต่อแล้วขอรับ
ไปศาลยมบาลประจำเมืองเจ้าจะได้รู้และเข้าใจ
ขอรับ <coughs> กระผมขึ้นนั่งฐานบัวเรียบร้อยแล้วขอรับเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เลยขอรับ
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อ kuanhavech เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาภรณ์โคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้วให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป